อิ่มอ่ะ ผัก ทำรีวิวกินของเปรี้ยวเหรอ มัสตาร์ดค่ะสีเหลือง ตอนทำผมที่กีกี้ พลอยกินปะ ช่วงนี้พี่แนทดูสนุกกับการทำคอนเทนต์มาก มัสตาร์ดกับสตรอเบอรี่มันได้จริงมั้ยแม่ มันถึงต้องลองอ่ะ แฟนซื้อวิตามินให้ หนูมีเสื้อเหมือนพี่น้ำตาลเลย มันแฝดไง หาทำกินนะ
ตอแหลปะ
ดัดจริตมาก
เอ้ยแต่อิ่มนะ
หรอ
อืม
อิ่มแล้วหรอ
อืม แบบแค่ดมก็อิ่มแล้วมันถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่านั่น <laughs> ฉันใช้เครื่องกำจัดไอ้นั่นละเอกสารเลิศมากอีดอก
ได้ปะ
เออ
เอาอีกแล้ว คืองงมาก โดนจำกัดเหรอ คือทำไมต้องจำกัดด้วย คือ น่าจะไอพลอยพูดเมื่อกี้เนี่ย แค่ดมก็ อิ่มอุ่มแล้ว นางคงคิดว่าเป็นอันนี้แน่เลย แบบโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย แต่อิ่มอยู่นะพลอย พี่ใช้อะไรบำรุงผม ไม่มีเลย สครับทั่วไป แกพูดอะเมื่อกี้เนี่ย
อะไร
ว่าแค่ดมก็ริมอุ่มอะ โดนจำกัดเลย
หรอ
แม่งโคตร sensitive
หรอ
TikTok แม่งโคตร sensitive แกดูในตู้นู้นให้หน่อยว่ามีซองเอกสารปะ
เอากี่ซอง
ซองเดียว
ไม่ ถ้าออกมาสุดท้ายก็ดีเลยกูต้องไปซื้อใหม่อีกแล้ว
จริงพูดอะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้เลยอะคือ sensitive เกิน คือจริงๆ เอ ไอ ต้องเรียนรู้กับการที่แบบ ประมวล ประมวลผลในการที่
มนุษย์พูดกัน
เออคนพูดหน่อยว่ามันคืออะไรไม่ใช่ว่าจับไปมั่วไปเรื่อยไปเตื่อย คือเขาคุยกันปกติในชีวิตประจำวันค่ะอีดอก เข้าใจเรื่องปะ คือเขาคุยกันในปกติชีวิตประจำวันมันก็มีกินข้าวมันก็ต้องมีอิ่ม
ไปแล้วค่ะ
คือกูไม่ได้ขายของอะไรเลย
Come on
เข้มงวดเกิน
one one อ้าวไมโล ไมโลถ้าไมโลไม่กิน
พูดหยาบคายไม่ได้เลยคือเมื่อกี้นี้ยังไม่ทันพูดอะไรเลย
โอเคตามนั้น
แค่พลอยบอกว่ากินแค่นี้ก็อิ่ม จริง คือมึงจะไม่ให้คนพูดในเรื่องปกติในชีวิตประจำวันเลยเหรอ หรือยังไง นี่ดอกไม่ใช่ทุกคนมานั่ง
วันนี้ดิฉันจะรับประทาน
ก็ไม่ได้ค่ะ
ดิฉันจะรับประทานข้าว
เซนซิทีฟเหลือเกินกูจะบ้า
เออกระดก
ชอบมะเขือเทศอร่อยปะ
มากแต่พี่มนต์บอกว่าเหมือนมะเขือเทศดอยคำ
น่ามันเป็นแบบ healthy อ่ะ
แต่หนูว่าอร่อยนะชอบ
อืม
อันนี้คือของฉันเหรอ
ที่กัดเล็บ เล็บกูค่ะ มีทำสีแค่นั้นเอง
พี่กัดเล็บเยี่ยมมาก
ที่กัดเล็บใกล้ฉันเหรอ
สี่หรือเปล่าเขาถามถึงสี่หรือเปล่าแม่
แกมีที่บ้วนปากปะ
อะไรวะ
ที่บ้วนปากน้ำยาบ้วนปาก
ไม่ได้ซื้อมา ดูของออโรบีดิ ใครดีออโรบีอ่ะ
ไม่รู้สึกว่ามันมีหัวหอมอยู่ในปาก
ฉันแนะนำว่าไปแปรงฟันใหม่ซะ
แปรงฟันแน่ ต้องออกแล้วเดี๋ยวยังไปเจอพี่แนท
การไม่พกยาสีฟันส่วนตัว มันมาหาอะไรยังพกเลย หาเดี๋ยวไปหาที่ป่าใส่คนอื่นเขาเหม็น
ไม่ได้ไปนั่งห้าขี้ปากใส่ใครนี่น่ะ เดี๋ยวหกอย่าดมที่ทอดเอาเอาตอเคาะมง เอ็ม ยู ที มาเร็วไปท็อปท็อปห้า โอ้ย
เขาจะประกวดแล้วเหรอ
คือ ใครก็มองออกไหม ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวกูโดนทัวร์ลง
แค่นี้ก็โดนละ
แค่นี้กูก็โดนละ เตรียมแคปอีกระเทยแก่ต่างๆ กับกระเทยเด็ก กระเทยตุ๊ด พอฉันพูด ทัวร์ก็มาลงฉัน นี่ไง ถูกไหม แปรงฟันดีว่ะ คือกินหัวหอม กินหอมมากินเนี่ย ติ๊กตักใจร้ายกับพี่นาต่อมาก บ้านสวยมากขอบคุณค่ะ แล้วแต่นี้ก็รู้อยู่แล้ว อืม คือยังไม่ได้ติดตามอะไรเลยอ่ะปีนี้ เบียวมากแม่เบียว ลืมลืม ถ้าพี่แนทพี่มาริยามาดูนะโดนแน่ ฉันโดนแน่ คือเมื่อกี้กินหอมอ่ะ ทุกคนมันติดปากอ่ะพี่ดอก ไม่ได้ปะ เมื่อกี้เหมือนเฮ คุณเบิ้ลปทุมราชมาดูหรือเปล่าเมื่อกี้เนี้ย ไปแล้วกะ ช่วงนี้พี่คุมนอนเอาไหม นิดนึง คุมอยู่ ไปถึงมาก เฮ้ยป้า พี่แสงพี่แสงซักวันนี้มันจะแห้งวันนี้ไหม ไม่แห้งวันนี้หรอ
ถ้าเสื้อผ้าก็น่าจะแห้งแหละ
แห้งไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะฝัก อันนี้ซัก
ถ้ามีเดียก็แห้งอยู่ ข้างในมีไหม ก็มันน่ามีใช่ไหม
มีแต่เสื้อผ้าหนูเนี่ย
จ้ะดีเลย
ก็ได้ มาแล้วมา โอ้ยตามติดชีวิตพี่แสงสุดๆ
เด็กเด็กพิเศษแล้ว ไปหนึ่ง
ติดพี่แสงเกิน
ถ้าซ่อนตัวรอ
เอาเอาเอา เดี๋ยวจะไปพันขาพี่แสงตกน่ะ
ชอบกินหัวไงคือว่า พี่แสงร้อนจนเหงื่อโอ้โหท่วมตัว
ไปละ
ชอบกินหัวพี่แสงไงคือว่า คนไล่มาทำไล่เราไง ตัวคนร้ายมาทำร้ายเรา ก็เลยเข้าฟอดตัวรอ แล้วเวลาเอ่อไมโล ไปซื้อรถเหรอ อืม
ไปทำบุญก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูเอกสารเรื่องรถ
ได้มายังคันนั้นอะ
ได้แล้วมัดจำไปแล้ว
ดีมาก
ดอกแต่ไม่ได้ราคาเดิม
ถูกกว่าเดิมปะ
แพง
ดอก เดี๋ยวจับอีกที่ ติ๊กต็อก
จิ้นนอตอแบงค์ เลยเหรอ หน้าร้อนบ้านนอตอบนบ้านนอตอร้อนไหมร้อนค่ะ เพราะว่า
เนี่ยเดี๋ยวหนูจะดูไอ้เนี่ยพัดลมที่มันเป็นเหมือนไอ้น้ำอันเล็กๆอ่ะที่เขารีวิวใน TikTok อ่ะซื้อไปไว้ห้องพี่แสงหน่อยห้องพี่แสงกลางวันอยู่ไม่ได้เลยยิ่งกลางคืนยิ่งร้อน
ทำไมร้อน
ร้อนแบบอ้าวมาก
มันต้องทำหลังคาข้างหลังใหม่
ร้อนแบบที่หายอ่ะ ขับรถดีๆเนอะ
อืม คือใส่รองเท้าอะไรดีวะ ทุกคนนอต่อไปละ ทำคลิปกับพี่แบงค์บ้าง
น้ำตาลคุณชาร์จแบตด้วยนะคะ ชาร์จแบตโทรศัพท์อะค่ะเดี๋ยวมันหายสับสนอีก
ไม่หายหรอก รองเท้าแป๊บ รองเท้าอยู่ไหน รองเท้ารองเท้า รองเท้า นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ นี่ ไปแล้ว ทุกคนเอาต่อไปแล้วนะ ไว้คุยกันจ้า